ก็จัดไปอีกหนึ่งเตานะครับสำหรับเตาไม่ใช้แก๊สแบบตั้งโต๊ะนะครับไว้สำหรับขายของตามตลาดนัดนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าก็ได้สั่งทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับก็ เป็นเตาตัวรุ่นใหญ่นะครับ ฐานวางหม้อใหญ่มากนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูขนาดนะครับขนาดความกว้างนะครับฐานวางหม้อนะครับผมก็ขนาด40เซนนะครับ ความยาวของตัวเตานะครับก็อยู่ที่90เซนนะครับ91เซนครับ ตัวนี้นะครับก็ มีตะแกรงวางหม้อขนาดเล็กนะครับ ตัวเตานะครับตัวนี้ขนาด8นิ้วครับ นี่นะครับขนาด8นิ้วนะครับผม ตัวฝักบัวในเตานะครับ ก็ขนาดนิ้วครึ่งนะครับขนาดความสูงของตัวเตารุ่นนี้นะครับลูกค้าก็สั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับ70เซนนะครับผม ดูโครงสร้างด้านในนะครับก็ ประกอบอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็เหล็กที่ใช้ทำนะครับก็เป็นเหล็กฉากขนาด1นิ้วมีความหนาอยู่ที่3มิลนะครับเหล็กหนาเลย ด้านล่างนะครับก็รัดโครงสร้างอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถวางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเล็กนะครับ นี่ครับก็ได้ตั้งแต่หม้อเล็กนะครับถึง หม้อหรือกระทะเบอร์ขนาด80นะครับตัวนี้สามารถวางได้แบบสบายนะครับ ก็ตัวนี้เป็น เตาไม่ใช้แก๊สแบบตั้งโต๊ะนะครับสามารถใช้ในครัวเรือนได้นะครับสามารถใช้ขายของตามตลาดนัดได้นะครับ สบายๆเลยครับตัวนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจที่จะสั่งทำเข้ามานะครับสามารถสั่งทำได้เลยนะครับ เตาตัวนี้นะครับก็ใช้ได้ทั้งน้ำมันพืชเก่าน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเป็ดน้ำมันหมูน้ำมันไก่อะไรสามารถใช้ได้นะครับผมก็ออกแบบมาแล้วสวยงามนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะสั่งทำรุ่นนี้นะครับก็สามารถสั่งทำกันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ